เราไม่ทิ้งกันผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 1.7 ล้านคน เตรียมพิจารณาเยียวยารอบใหม่ 4 มิถุนายน 63 นี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่านการลงทะเบียนใน www เราไม่ทิ้งกัน .com ที่ได้มีการทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของโครงการแล้ว นะครับ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2563 กระทรวงการคลังครับได้ทำการโอนเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านเกณฑ์และสถานะเปลี่ยนเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 63 เป็นเงิน 15,000 บาท เนื่องจากเป็นเงินเยียวยา 3 เดือนของเดือนเมษายน พฤษภาคมและมิถุนายนครับ ในกลุ่มที่โอนเงินเยียวยาไม่สำเร็จและกลุ่มชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อสกุลนะครับ ที่ลงทะเบียนที่ทางเราไม่ทิ้งกัน ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนที่อยู่ในกลุ่มนี้ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน หรือแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมธนาคารอะไรก็ได้ที่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนไว้ นะครับ โดยมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ในกลุ่มดังกล่าวทั้งสิ้น 40,000 ราย สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาแล้ว เปลี่ยนสถานะระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคม 63 กระทรวงการคลังครับจะทำการโอนเงินเยียวยา 15,000 บาทเช่นเดียวกัน ภายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้เลยครับ ด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า จนถึงวันนี้มาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ถือว่าปิดโครงการไปเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยขบวนการเงินเยียวยาได้ดำเนินมาตรการนะครับลุล่วงไปแล้วกว่า 99.5% แล้ว มาตรการการจ่ายเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาทั้งหมด 28.8 ล้านราย แบ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียน 22.3 ล้านราย ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการเก็บตกส่วนที่คงค้างในระบบให้แล้วเสร็จนะครับ ท่านกล่าวไว้ กลุ่มที่เหลือ คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลยทำให้ระบบไม่สามารถดำเนินการโอนเงินให้ได้ กลุ่มนี้ยังค้างอยู่อีกจำนวนหนึ่ง เราเองก็พยายามโอนซ้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ และขณะเดียวกันนั้น ในกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ไม่ผ่านเกณฑ์อีก 1.7 ล้านราย จะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาอีกครั้ง ในวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน 2563 เพื่อหารือถึงวิธีการจะทำอย่างไร ให้สามารถดำเนินมาตรการเยียวยาอย่างครบถ้วนไม่มีตกหล่น สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 1.7 ล้านราย เราต้องมาพิจารณาดูว่า มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์เท่าไหร่ มีสิทธิ์อยู่ในโครงการอื่นๆ เท่าไหร่ เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเท่าไหร่ มีชื่ออยู่ในประกันสังคมไหม อยู่ในกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มเปราะบางกี่คน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำเสนอที่ประชุมพิจารณา เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนของการกลั่นกรองเพื่อพิจารณารูปแบบความช่วยเหลือเพื่อนำเสนอครม.ต่อไป นอกจากนี้ในวันพฤหัสบดีที่จะถึง ทางการคลังกระทรวงการคลังครับ จะได้ทำสรุปข้อมูลรายละเอียดโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อชี้แจงต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งด้วย ยังไงหวังว่าขอให้กลุ่ม 1.7 ล้านคนนี้นะครับ ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ ได้ รับข่าวดีในวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน และก็นะครับวันที่ 4 เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเคาะ ตัวนี้ออกมานะครับว่าเขาสรุปว่ายังไงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ